สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีน้องปุ้ยนะคะจากจังหวัด
ครับ อยุธยาครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมความรู้สึกของน้องปุ้ยเจ้าของรถ Pro ทู เอ็กซ์ สีดำซึ่งเป็นการรอคอยรถที่ยาวนานอีกหนึ่งคันนะคะ เพราะว่าที่พี่นุ้ยพูดในคลิปเสมอว่าน้องปุ้ยอ่ะคุยกับพี่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ถึงเลิกงามยามดีที่เรามาจบกันที่รุ่นนี้เลยนะคะ Pro ทู เอ็กซ์ สีดำราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราไปชมความรู้สึกของน้องปุ้ยกันนะคะ ที่คุยกันมานานมากเหมือนเป็นน้องพี่ไปแล้วอะค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะน้องปุ้ย
ครับก็ดีใจครับ
ครับผม
ได้รถนะครับ
ครับ
ก็ดูมาเรื่อยๆนานปรึกษาพี่นุ้ยมาเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ปรึกษานานนะครับปรึกษาถามมาเรื่อย
คุยกันมา
ทั้ง คุย
หกเดือน
กับพี่นุ้ยมาหกเดือนได้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
ปรึกษามาทุกอย่างครับ ทั้งไฟแนนซ์
ค่ะ
ทั้งทั้งรถโอ้เปลี่ยนจาก E Auto เป็นเนี่ยครับ
พยายามบอกเลยนะคะว่าเปลี่ยนจากตัว
Pro ทูเอ็กซ์อะครับ
E ราคา แปดเก้าเก้า นะคะขยับมารุ่น
ครับ
เก้าเก้าเก้า ซึ่งน้องก็ตัดสินใจเลยว่าคงต้อง คงต้องเอารุ่นนี้
ใช่ใช่ครับตอนรุ่นนั้นรอนานแล้วก็ไม่มีด้วยครับ
ไม่มีแล้วค่ะไม่ได้ผลิตแล้วด้วย
ปรึกษา แล้วก็ปรึกษาพี่นุ้ยครับ
ค่ะปรึกษาคุยกันมาตลอดนะคะ
ตลอด ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง สรุปจบโดยที่ไม่ต้องไปนั่งเซ็นซ้ำถูกไหมคะ
ใช่ครับไฟแนนซ์ก็เปลี่ยนจากรุ่นนั้นเป็นรุ่นนี้ก็ง่ายนะครับ ไม่ต้องเซ็นซ้ำจบครับ
จบเลย จบเลย
ใช่ปรึกษาพี่นุ้ยดูแลเหมือนรถตัวเองอะครับพี่นุ้ย
ที่พี่นุ้ยบอก
ใจดีครับ
ใจดีไหมคะ
ใช่
ใจดีไหมคะ
ใจดีครับ
คุยกันถึงว่าอาจจะด้วยเรื่องน้องปุ้ยติดงานนะคะแต่ถ้ามีอะไรพี่นุ้ยจะส่งไปเสมอ
ครับ ใช่ครับ ดูแลลูกค้าเหมือน
เหมือนญาติ
ครอบครัวตัวเองอะครับโอ้ดูแลดีครับ
ใช่ พยายาม ใช่ค่ะ
แนะนำเลยครับ ใครสนใจ Nissan ครับ พี่นุ้ยแนะนำเลยครับ
จัดให้
แน่นอนครับ
เพราะว่าน้อง
ดูแลดีเหมือนครอบครัวตัวเอง เหมือนรถตัวเองครับ
เนี่ยแหละค่ะ
ได้ทุกอย่างที่ต้องการเลยครับ เชิญได้เลยครับ กดติดตามพี่นุ้ยได้นะครับ ได้ทุกช่องทางครับ
เนี่ยแหละค่ะ น้องปุ้ยก็เป็น เอฟ ซี พี่นุ้ยคนหนึ่งนะคะ ที่ติดตามกันมา พี่นุ้ยจะเห็นตลอดเลย แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ มีอะไรก็จะพยายามส่งข่าวให้น้องปุ้ยตลอดว่าน้องปุ้ยตอนนี้เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ น้องปุ้ยต้องการแบบไหน จนสุดท้ายแล้วเราก็มาตัดสินใจกันที่ Navara Pro ทู เอ็กซ์ คันนี้เลยค่ะ แล้วก็ดุดันสมกับการรอคอยไหมคะ
ครับสมการรอคอย
สวยไหมคะ
ได้สวยมากครับ
นะคะ
ตรงสเปค
ค่ะทุกครั้งที่พี่นุ้ยส่งมอบ
ใช่ครับ
พี่นุ้ยก็จะได้รับกำลังใจทุกๆครั้งที่ที่บอก พี่นุ้ยไม่เคยมีสคริปต์นะคะ
ครับ
ไม่เคยมีอะไรที่ต้องบอกว่าต้องเตรียมกันถูกไหมคะ
ไม่มีครับ นี่คือความจริง
นี่คือความจริงจากใจ
ครับ
จากใจน้องปุ้ย
ครับต้องจัด
ครับก็
ลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็ เหมือนกันครับ
<laughs> พอน้องปุ้ยก็เข้ามาชมนะคะ แล้วก็ถึงบอกไงคะว่ารู้สึกยังไงพูดได้เลยนะคะ ทุกความรู้สึกมาจากใจ และพี่นุ้ยก็ทำจากใจจริง ๆนะคะ เพราะมองแล้วว่ารถทุกคันก็คือรถของเราเองนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกๆท่านมีความสุขนะคะ กับรถคู่ใจทุกคันที่ออกไปเลย วันนี้พี่นุ้ยก็ขอฝากเจ้า Pro ทู เอ็กซ์ อีกหนึ่งรุ่นเลยค่ะ ของน้องปุ้ย สวยมากดุดันสมใจ เพราะเห็นรอยยิ้มของน้องปุ้ยแล้ว บอกว่ามีความสุขมากกับการรอคอย หก เดือนที่บอกว่ารอคันนี้ รอสีดำเท่านั้นถูกไหมคะ
ครับ
พี่นุ้ยพยายามให้น้องปุ้ยเปลี่ยนสี
ครับ มันก็ไม่ถูกใจนะพี่
ไม่เอา มีสีอื่นยังไงก็ไม่เอา
<chuckles> ครับ
พูดคำเดียว สีดำครับพี่นุ้ย สีดำครับพี่นุ้ย พี่นุ้ยก็เลยต้องจัดสีดำรอ
ครับ ขอบคุณคร
ขัอบคุณค่ะ
บ
แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ